หลังจากที่เมื่อวานนี้พบสภาพอากาศปิดจนต้องลงจอดฉุกเฉินวันนี้สกายรีพอร์ตก็สามารถบินสำรวจความเสียหายจากเหตุน้ำป่าดินถล่มและดินสไลด์ที่พื้นที่แม่เสรียงและอำเภอสบเมยได้นะครับโดยพบรอยแยกของแผ่นดินเกิดขึ้นที่บ้านห้วยโผที่เสี่ยงต่อการเกิดดินถล่มและก็พบว่าศูนย์อพยพบ้านแม่ลามาหลวงนั้นได้รับความเสียหายอย่างหนักไม่สามารถฟื้นฟูได้นะครับ นายอำเภอสบเมยยืนยันนะครับว่าจะให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยทุกกลุ่มรวมถึงผู้ไร้สัญชาติด้วยคุณฐปณีวันนี้ขึ้นไป สำรวจที่นั่นมีรายงานครับ
สนับสนุนโดยเครื่องสำอางมิสทีน
ทันทีที่อากาศเปิด เช้าวันนี้สกายรีพอร์ตบินสำรวจสภาพความเสียหายจากเหตุดินถล่มในอำเภอแม่สุเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน พบรอยแยกของแผ่นดินเกิดขึ้นหลายจุด บริเวณบ้านห้วยโผตำบลแม่ยวม ตั้งแต่พื้นที่ใต้ไร่เลื่อนลอย และใต้กระท่อมของชาวบ้าน มีรอยแยกของแผ่นดินไม่ต่ำกว่า 10 จุด แต่ละจุดยาวไม่ต่ำกว่า 300 เมตรนายอนันตพลบุญชูในอำเภอแม่สุเรียง จึงสั่งอพยพชาวบ้านห้วยโผกว่า 100 หลังคาเรือน ไปอยู่ในที่ปลอดภัย เพราะจากรอยแยกที่เห็นมีความเสี่ยงที่ภูเขาแห่งนี้จะถล่มลงมาได้ทั้งลูก สกายรีพอร์ตพยายามบินสำรวจไปยังบ้านแม่สามแลบอำเภอสบเมย แต่สภาพอากาศปิด เราจึงบินกลับกองบังคับการกรมทหารพรานที่ 36 จนกระทั่งช่วงบ่าย อากาศเปิด กัปตันชัชวาลแท่นทอง ตัดสินใจขึ้นบิน มุ่งหน้าไปบ้านแม่สามแลบ ภาพมุมสูงเห็นชัดเจนเลยว่าลำน้ำแม่สามแลบถูกน้ำป่าและดินถล่มเสียหายเป็นบริเวณกว้าง และได้พัดเอาบ้านเรือนของประชาชนเสียหายมากถึง 36 หลัง ส่วนใหญ่เป็นบ้านที่สร้างอยู่ริมตลิ่ง นายอำเภอสบเมยยืนยันว่าจะให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย ทั้งชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยง และผู้ที่ยังไร้สัญชาติอย่างเท่าเทียมตามหลักเกณฑ์ของราชการแต่ในส่วนของที่อยู่อาศัยที่สร้างอยู่ริมน้ำและไม่มั่นคง รวมถึงเสี่ยงต่อเหตุดินถล่มนั้น นายอำเภอสบเมยจะหารือกับอุทยานแห่งชาติสาละวินที่เป็นเจ้าของพื้นที่อีกครั้ง
ต้องประสานงานกับทางอำเภอสบเมยทีว่าถ้ากรณีหมู่บ้านที่ เสี่ยงมากอย่างที่ผมไปดูนะบ้านของแม่สำแรกบางทีก็สร้างอยู่ริมเขานะครับก็จะเป็นของทางด้านชนกลุ่มน้อยที่อพยพมาจากทางพม่าเนี่ยก็คงจะต้องมาจัดระเบียบใหม่ว่าเราควรจะให้เขาอยู่ยังไงเพื่อให้เกิดความปลอดภัยนะครับเพราะว่าบ้านนี้เขาก็อยู่ริมน้ำก็อยู่แล้วค่อนข้างเยอะมากนะที่เราที่ไปดู
ส่วนบ้านปูทาจุดที่มีผู้เสียชีวิตมากถึง 8 คน สกายรีพอร์ตพยายามบินไปตามร่องเขา ไม่สามารถเข้าถึงจุดที่เสียหายได้ เพราะติดชายแดนไทยพม่า แต่จุดนี้ก็พบร่องรอยดินสไลด์หลายจุด ซึ่งการช่วยเหลือเริ่มดีขึ้น เมื่อถนนมาถึงบ้านแม่สามแลบก็จะสามารถนั่งเรือล่องน้ำสารวินนำสิ่งของบริจาคไปให้ชาวบ้านได้ สกายรีพอร์ตมุ่งหน้าไปบ้านศพโค้งตำบลแม่สวด ซึ่งถนนยังถูกตัดขาด ชาวบ้านต้องโดยสารทางเรือเท่านั้น แม้กระทั่งนายอำเภอศพเมยที่นำถุงยังชีพไปให้ชาวบ้าน ต้องนั่งเรือไปกลับถึง 2 วัน เจ้าหน้าที่จึงต้องเร่งสร้างถนนให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุด เพราะอาหารที่นำไปช่วยเหลือ โดยเน้นไปที่โรงเรียนบ้านล่องแพวิทยากว่า 200 คน ที่เป็นนักเรียนประจำอาจไม่เพียงพอได้
ท่านผู้ว่าได้เล็งเห็นว่าในเรื่องของในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน เรื่องของเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ แล้วก็ถ้าดินถล่มแล้วไม่สามารถนำออกได้ประมาณ สักอาทิตย์2อาทิตย์หลังจากนี้เนี่ยนะฮะถ้าไม่สามารถเคลียร์เส้นทางได้เนี่ย อาหารก็จะเริ่ม หมดนะฮะโดยเฉพาะโรงเรียนเด็กนักเรียนนะครับที่เราให้ความสนใจเป็นพิเศษนะครับ
สกายรีพอร์ตมุ่งหน้าไปสำรวจความเสียหายที่ศูนย์อพยพแม่ลามาหลวง ซึ่งถูกน้ำป่าและดินถล่มซัดบ้านพังเสียหายไปกว่า 400 หลัง ด้านล่างเรามองเห็นซากปรักหักพังยังกองอยู่ริมตลิ่ง และพื้นที่ด้านในก็ถูกน้ำกัดเซาะ ผู้ลี้ภัยจากการสู้รบซึ่งเป็นชาวกะเหรี่ยงสัญชาติพม่ากว่า 30,000 คน ยังอาศัยอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพัง แม้ UNHCR และองค์กรระหว่างประเทศกำลังเร่งให้ความช่วยเหลือ แต่ก็ยังมีอุปสรรคเรื่องเส้นทางและอาหาร ซึ่งข้าวสารถูกดินถล่มเสียหายไปด้วย
สกายรีพอร์ตได้นำสิ่งของช่วยเหลือส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะที่มอบให้กับผู้ประสบภัยที่นี่ซึ่งถือเป็นผู้อพยพนะคะที่ได้รับผลกระทบจากเหตุน้ำป่าและดินถล่มที่ศูนย์อพยพแม่ลามาหลวงก็จะเห็นได้ว่ายังคงมีสภาพของความเสียหายให้เห็นเป็นจำนวนมากเพราะบ้านเรือนของผู้อพยพกว่า 400 หลังคาเรือนค่ะได้รับผลกระทบนะคะจากเหตุน้ำป่าและดินถล่มในครั้งนี้
เหตุดินสไลด์และดินถล่มในพื้นที่อำเภอศพเมยและอำเภอแม่เสรียงเกิดขึ้นบริเวณกว้างไม่ต่ำกว่า 200 จุด Sky Report พบว่าจุดที่เกิดเหตุดินสไลด์ส่วนใหญ่เป็นแนวเขาตามถนนและร่องน้ำและส่วนใหญ่เป็นพื้นที่โล่งที่มีการทำไร่เลื่อนลอย จึงเกิดดินถล่มและน้ำป่าไหลไปตามร่องน้ำสำคัญเป็นจำนวนมากนี่จึงน่าจะเป็นปัญหาสำคัญที่ต้องแก้ไขตามมาหลังเปิดเส้นทางเพื่อนำสิ่งของเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยนิติกรหอมบุญถ่ายภาพทัปนีเอศรีชัยสกายรีพอร์ตรายงาน
สำหรับการให้ความช่วยเหลือทางนายอำเภอแม่เสรียงและนายอำเภอศพเมยต้องการเร่งเปิดเส้นทางไปถึงหมู่บ้านที่ประสบภัยเป็นอันดับแรกนะครับซึ่งในอำเภอแม่เสรียงนั้นถนนยังถูกตัดขาดในพื้นที่4ตำบลกว่า 20 หมู่บ้านในอำเภอศพเมยยังเหลือถนนสายตำบลแม่สวดไปที่บ้านศพโขงนะครับที่ยังถูกตัดขาดเมื่อถนนใช้การได้ดีก็จะสามารถนำถุงยางชีพไปช่วยเหลือได้ซึ่งขณะนี้หลายหน่วยงานเริ่มเข้าไปนะครับถ้าท่านใดต้องการช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินถล่มที่แม่ฮ่องสอนก็ติดต่อไปได้ที่นายอำเภอศพเมยนายอำเภอแม่เสรียงและผู้ประสานงานกลุ่มผู้ประสบภัยบ้านแม่สามแลบตามหมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่หน้าจอณขณะนี้นะครับ ไปดูสถานการณ์น้ำท่วมล่าสุดกรมชลประทานบอกว่าพื้นที่สุโขทัยพิจิตรพิษณุโลกน้ำยมนั้นยังท่วมขังนะครับในขณะเดียวกันมาตรการบริหารจัดการน้ำเหนือไหลหลากก็ทำให้ปริมาณน้ำที่ไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาลดลงเหลือเพียงกว่า 1,100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเท่านั้นเองครับ กรมชลประทานใช้วิธีลดปริมาณน้ำที่จะไหลลงสู่พื้นที่ด้านท้ายเขื่อนเจ้าพระยาด้วยการทยอยลดระดับน้ำหน้าเขื่อนพร้อมกับรับน้ำเข้าระบบชลประทานทั้งสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อควบคุมปริมาณน้ำที่ไหลผ่านเขื่อนในเกณฑ์ไม่เกิน 1,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งล่าสุดปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนเหลือเพียง 1,106 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที กรมชลประทานมั่นใจว่าพื้นที่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาคือที่อ่างทองพระนครศรีอยุธยาผ่านจุดเสี่ยงของการได้รับผลกระทบแล้วครับและความเร็วน้ำที่ลดลงทุกร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจะทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำลดลง 25 เซนติเมตรส่วนระดับน้ำในเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทซึ่งเป็นจุดสำคัญที่จะเป็นศูนย์กลางรับน้ำมาจากแม่น้ำปิงวังยมน่านขณะนี้ระดับน้ำปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องโดยสูงกว่าเมื่อวานกว่า 300 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีส่งผลให้ระดับน้ำเหนือเขื่อนปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเป็น 16 เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางขณะที่เขื่อนรับน้ำได้ที่ 16.5 เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับ แต่กรมชลประทานสำนักชลประทานที่ 12 ก็มั่นใจว่าจะสามารถบริหารจัดการมวลน้ำจากทางเหนือได้เนื่องจากพื้นที่เหนือเขื่อนเจ้าพระยามีประตูระบายน้ำถึง 5 แห่งที่จะช่วยผันน้ำลงคลองไปใช้ในการเกษตรในจังหวัดต่างๆและจะปรับระดับประตูระบายน้ำทั้ง 16 บานลงเพื่อไม่ให้น้ำไหลสู่ท้ายเขื่อนเร็วเกินไป กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง 7 จังหวัดก็คือชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีและกรุงเทพมหานครเตรียมรับมือน้ำล้นตลิ่งจากภาวะน้ำเหนือไหลบ่าในช่วงวันนี้ถึงวันที่ 10 สิงหาคมนะครับให้ขนย้ายข้าวของขึ้นไปไว้บนที่สูงพร้อมกับติดต่อขอความช่วยเหลือ จากสายด่วนนิรภัย 1784 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ สถานการณ์น้ำท่วมล่าสุดจากอิทธิพลของนกเต็นนะครับปภ.นั้นเปิดเผยจังหวัดที่ประสบภัยน้ำท่วมมี 21 จังหวัดคลี่คลายแล้ว 4 จังหวัดยังคงเผชิญน้ำท่วม 17 จังหวัดก็คือแพร่สุโขทัยเชียงใหม่ลำพูนลำปางแม่ฮ่องสอนอุตรดิตถ์พิจิตรพิษณุโลกตากนครสวรรค์นครพนมอุดรธานีบึงกาฬสกลนครเพชรบูรณ์และล่าสุดคือพระนครศรีอยุธยารวมยอดผู้เสียชีวิต 20 รายสูญหาย 1 คนนะครับ